สวัสดีครับ พบกับเพจ Guru มอไซค์ออนไลน์ by เอเชียนะครับ วันนี้นะครับ ผมพาทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ เกี่ยวกับงานมอเตอร์โชว์นะฮะ ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกิจกรรมของเอเชียนะครับ เป็นกิจกรรมทดสอบรถนะครับ ทดสอบขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ Honda นะครับ มีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CBR 150R นะครับ แล้วก็จะเป็น ADV 150 นะครับตอนในการ ลงสมัครทดสอบขับขี่นะครับ ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่นะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ สแกน QR code นะครับ หน้าเต็นท์ของเรานี่เองนะครับ ลูกค้าก็สามารถทดสอบขับขี่ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ADV นะฮะแล้วก็ตัว CBR 150R นะครับหากท่านใดสนใจนะครับ ก็มาได้นะครับที่หน้าโรบินสันของเรานะครับ ตัวนี้นะครับจัดถึงวันที่ 30 สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับผม 30 พฤศจิกายนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในต่อนะฮะและนี่นะครับคือหน้าบูธนะครับเอเชียซิตี้มอเตอร์นะครับด้านในนะครับโรบินสันของเรานี่เองนะครับ มีรถมาตั้งหลายคันนะครับ ลองเข้าไปดูนะฮะมีทั้งหมด หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกูปปี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็รถ CRF นะครับ 300 หรือว่า Forza 350 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผม
And I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world. You're right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates, baby.
และนี่นะฮะคือบรรยากาศภายในงานนะครับ บูธของเรานะครับมีถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับหากท่านใดสนใจอยากจะออกรถจักรยานยนต์ Honda นะก็มาได้นะครับที่บูธโรบินสันของเรานะครับ งานมอเตอร์โชว์นะครับ 2020 ลองสอบถามข้อมูลดูก็ได้พี่ แล้วก็ลองเข้าไปทำสัญญาดูบัตรประชาชนแค่ใบเดียวพี่เข้าไปยื่นฝ่ายขายเลย เดี๋ยวเขาจะเช็ครายละเอียดให้พี่ครับตัวนี้ ก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากด้วยนะครับกับกิจกรรมบูธโรบินสันของเรานะครับ มีถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะฮะท่านใดสนใจอยากจะออกรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ มาได้ที่นี่นะครับ อย่าช้านะครับ เพราะว่าแคมเปญดีๆอ่ะ มีเยอะนะครับ CBR นะครับ 250 นะ ดูราคาของแถม อย่าช้านะครับ ขอฝากเพจ Guru มอไซค์ออนไลน์ by เอเชียของเราไว้ด้วยนะครับ เข้าไปติดตามข้อมูลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญอะไรต่างๆนะครับ แคมเปญเกี่ยวกับรถนะครับ แล้วก็ แคมเปญนะฮะทุกอย่างนะครับ ในข้อมูลนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเข้าไปแล้วนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ และฝากเพจใหญ่ของเราด้วยนะครับ เพจเอเชียซิตี้มอเตอร์มอไซค์ฮอนด้าชลบุรีนะครับ เพจนี้นะครับ บอกอะไรที่มากกว่าที่คุณรู้นะฮะเราเข้าไปดูนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ แคมเปญออกรถนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวขอฝากคุณไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ